สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะได้รับสายด่วนจากพ่อบินเดี่ยวครับผม ครับ พ่อบินเดี่ยวก็ถือว่าเป็น เซียนคำนวณเลขอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ว่าเพิ่นมี สูตร เลขแม่นๆครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น3ตัวหรือว่าเลขรางเด้อครับผม แต่ว่ามื้อนี้ครับผมบอกกันเกินก็พอ มีสูตรใหม่มาฝากพี่น้อง FC ครับผมต้อนรับปีใหม่กันเลยครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ ต้อนรับปีใหม่ครับผมเพราะว่าจะให้แตก บ่2ตัวกับ3ตัวเลยครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเลขชุดสรุปก็ว่าได้ครับผมในชุดนี้เด้อครับพี่น้อง ทั้งบนและล่างครับผมกับพ่อบินเดี่ยวครับเอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยวกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
โอ้ ครับครับ
ครับพ่อเป็นยังไงครับพ่อสายด่วนมาเลยครับผมบัดนี้
อืม
เจอของแท้แล้ววะครับผม
วันนี้ก็ แล้วสูตรนี่เบิ่งไว้ตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะ
ครับผม
เบิ่งมันมาอยู่นี่แหละก็เข่าของมันอยู่บับบับอยู่เนี่ย
โอ้
เลยบ่ทันได้กล้าออกลบบ่กล้าขึ้นเวทีลองเบิ่งซ้อมเบิ่งซื่อๆนะ
ครับ วันนี้เราต้อนรับปีใหม่แล้วนะพ่อ
ลองเบิ่งของใหม่ลองดูมันเป็นจังได๋ซั่นนะ
ครับ
หาแท้โชคดีได้ฝาก FC
ครับผม สูตรนี้ซ้อมมาตั้งแต่กลางปีแล้วครับผม
กลางปีพุ่นละ
ครับ
กลางปี67แต่ว่าสิมาขึ้นเวที68
ครับผม ครับของขวัญปีใหม่เลยครับผม
แม่น คือสิบ่คือหมู่คือนั่นเพิ่นดอกที่หรือจังไดบุ
ครับ
เอาละเนาะ
ครับพ่อ
เอาแล้ววิ่งบน5กับ
วิ่งบน
1
5กับ1ครับ
จับคู่3ตัวบนเด้อ
ครับผม
085
085
058
058
081
081
885
885
881
881
วงไปที่085กับ081
085 081
สองตัวกะสองตัวบนก็มี85
ครับผม85
58
58
81
81
กัน 80
กัน 80
วงไปที่58กับ 81
58กับ 81
สรุปล่างบัดนี้
สรุปล่างครับผม
ล่าง42
มีวิ่งบ่พอ
วิ่ง4
วิ่ง4ครับผม
วิ่ง4เม็ดเดียวตัวนี้
ครับ
42
42
46
46
43
43
49
49
กัน 40
กัน 40
วงไปที่42กับ46
ครับผม42กับ46
นะ
นี่ครับ
ย่างละ2คู่ย่างละ2คู่2คู่วันที่2โศกมันโศกมันหมานเด้อ
อันนี้สูตรไม่นี่ทั้งบนทั้งล่างเลยป่ะพ่อ
แมนแมนใส่ของไม่เบิดเอาของเก่าไว้ก่อน
<laughs> ใส่ของไม่เลยบาน
เล่นของไม่เอินป้ายแดงเลยถอดด้ามเลย
ครับผม ครับ ก็เขาดีทั้งบนทั้งล่างมาพอที่แซ่บซ่อมเบิง
แมนแมนแมนเบิ้งที่ตามส่งไปเห็นนั้นเบิ้งนั่นน่ะเลขบนน่ะ
ครับพ่อ
ส่งสูตรไปส่งอันนั้นไปเบิ้งแล้วเริ่มมาตั้งแต่เอาแต่ กระดาษมาพอตั้งแต่503อ่ะลงมาแม่นจะแม่นเบิดเลยเบิ้งออกก็ เขียนรายละเอียดบอกกระดอกอยู่งวดสุดท้ายน่ะงวดวันที่2น่ะ ตามมึง
วันนี้เฮ็ดได้
ทำมาตามนั่นแล้วบ่หลุดจาก2ตัวนี้แหละ
85กับ81นี่เอา58
นี่ละนี่ละนี่ละ
ครับผม ตัวจังเลยครับผม เด็กลาง
มันเขา
42 46
จังสี่10งวดตะนานี่ก็สิคืออยู่เด้
ครับ โอ้คือแล้วพอ เอาเริ่มงวดแรกครับพี่น้องเนาะ2 มกรานี่ครับผม สูตรนี้ ลองเบิ่ง
แต่ว่าเมื่อ เลขออกนั้น สีซ้อมๆมึงนี่เด้อกันเห็นโทรไปแล้วเฝ้ารับนี่เด้อ
ได้พ่อครับผม วันที่ 2
เพราะว่านั่นสิ สิเป็นเน้นเอาเลขนางล้ำวะ
เดี๋ยวมีที่เด็ดมากนะพ่อเนาะ ครับ
อ่านมึงคอมเมนต์กับ FC กับนั่นก็หลายอยู่
085 แต่ว่าเพิ่นโทรมาว่าหันเพิ่นโทรมาอยากได้เลขล่างไหมพ่อ อยากเป็นเลขล่างสูตรเก่าอยู่ FC เพิ่นโทรมา
อ๋อ อันเลขล่างสูตรเก่า
ครับ
ก็บอกคนไว้ก็สักก้อนบัดพูดแล้ว
เบิ่งอันเบิ่งตัวนี้ไป
กลางกลางมกรานี่แหละ
ครับพ่อ
เดี๋ยวให้ ลองเบิ่งกันของใหม่สักก้อน
เบิ่งของใหม่ก่อนครับพี่น้องเนาะ ของแคนๆนี่ก้อนนี่ครับผมเพราะหลายวิ่งตัวเดียวอีกล่าง วิ่งซี่ตัวเดียว นี่แหละครับผม2 มกราคม สูตรนี้ขึ้นเวทีแล้วครับผม ลองเบิ่ง แต่กระสิถามตัวนะครับพี่น้องเนาะ
โอ้เสียดายนางรำมาซ้ำมันงวดจนมือเลขออกดีคักหลาย
ครับ
โอ้เขาได้กันเป็น
เดี๋ยว รอวันที่ 2 อีก
แสนเป็นล้าน
ครับ
เขาได้กันเป็นแสนเป็นล้านอยู่เด็กหมู่เด็กน้อยได้คนละ200,000นึง
โอ้ไข่อยู่เลยบ่ แต่น้ำจักหน่อยก็ยังดี
ว่าแต่มันพอซื้อเองได้นะห้อย ว่ากันเป็นล้านหมดแล้วบ่ได้อ่อนซ้อนมันแล้ว
ครับ เอาลองมองอีกเนาะพ่อเนาะ วันที่2ก็ติดเลยครับผม
ลองเบิ่งวันที่2แต่ว่าบ่ให้เกิน 2-3 โมงเช้าดอก
ครับ เอาเก่ามาเชียร์กับสีรบกวนพอสับนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม สูตรใหม่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ซ่อมเบิ่ง ได้ เครื่องปีแล้วครับผมครับเบิ่งควบคู่กันไปครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ขึ้นเวทีครับผมขึ้นเวที พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผม ถือว่าเลขพอบ่หลายคู่เด้อครับพี่น้อง สูตรใหม่พ่อบินเดี่ยว ครับ2 มกราคม68วิ่งบน5กับ1ครับผมวิ่งบน5กับ1 3ตัวครับพี่น้องเนาะ จริงๆก็มีแค่2คู่แล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นสิกลับเลขนำ085 058ครับผม081 885และ881พอเน้น085กับ081ครับผม2ตัวแขนๆเลยครับพี่น้องเนาะ8558กับ81กัน80ครับผมคือว่าบ่หนี8หนี5ครับผม ครับเน้นก็สิมี58กับ81ด้วยครับ แล้วก็มาที่เลขล่างครับพี่น้องเนาะเลขล่างพ่อให้วิ่ง4ตัวเดียวเลยครับผม2ตัวล่างมี42ครับผม46 43 49แล้วก็กัน40ครับผม ตัวเน้นจะเป็น42กับ46ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ สูตรเลขพ่อบินเดี่ยวครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกัน2 มกราคม68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ